เคยไหม รถติด แดดร้อน คนแซงคิว โมโหแทบระเบิด อาตมาเข้าใจ โกรธเป็นเรื่องธรรมดา แต่ปล่อยให้มันกัดกินใจไม่ดีแน่ มีชายคนหนึ่งเดินทางไกล เจอพายุใหญ่ ต้นไม้ล้มขวางทาง เขาโกรธมาก โกรธฟ้า โกรธดิน แต่โกรธไปก็เท่านั้น ต้นไม้ก็ยังขวางอยู่ดี เขาจึงเปลี่ยนเป็นลงมือ เก็บกิ่งไม้ทีละกิ่ง จนทางเปิด พระพุทธเจ้าสอนว่า ความโกรธดับได้ด้วยความไม่โกรธ ง่ายๆ แค่นี้เอง แต่ทำยากนัก โกรธมาให้รู้ว่าโกรธ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไร หายใจลึกๆ สามที เหมือนรดน้ำให้ใจเย็นลง พิจารณาว่า โกรธแล้วได้อะไร เสียอะไร วันนี้ถ้ามีอะไรทำให้คุณเคือง ลองหยุดสักนิด มองมันด้วยใจที่ว่างเปล่า แล้วโยมจะเห็นทางออก โกรธคือไฟ ใจคือบ้าน อย่าให้ไฟไหม้บ้านเรา เจริญพร